เอ้ย ที่นี่มันที่ไหนวันนี้อ่ะ เอ้ย นี่อะไร อ่านสิ ไอ้จอนลูกพ่อ โอ้โห นอนกอดตุ๊กตาอยู่เชียว อันนี้มันเป็นหนังสือ Survival เหรอเนี่ย มีข้าวผัดอยู่ข้างหน้าเราด้วย โอ้นี่เรากำลังจะเดินทางไปไหนกันเนี่ยฮะ เฮ้ยจอนลูกพ่อ เอาเอ้ย เกิดอะไรขึ้น คือเครื่องบินเกิดการขัดข้องแล้วเนี่ย เกาะไว้นะลูกพ่อ ไม่ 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 กูพูดอะไรเดี๋ยวไม่ <laughs> ระวัง ระวังนะลูก โอ้โห ลูกสับประโงกเลยเมื่อกี้ เออ คุณครับ คุณจะเอาลูกผมไปไหนน่ะ คุณคือผู้รอดชีวิตใช่ไหม ไม่น่าจะใช่ดูจากทรงแล้ว จอนลูกพ่อ จอน ไอ้จอน <laughs> จอนลูกพ่อไปแล้ว เออ โอ้โอ้โอ้ไม่ดีนะครับ เมื่อกี้เซ็นเซอร์ไปนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราตื่นมา โดยที่แบบเลือดเต็มตัวไปหมดเลย โอ้โห เราก็ทำการเก็บขวาน แล้วก็เก็บของที่อยู่บนยาน ทุย เก็บของที่อยู่บนเครื่องบินให้เรียบร้อยนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มาเจอกับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นใบรายชื่อของผู้โดยสารบนเครื่องบินเรา หลังจากที่เราเก็บเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการลงมาจากเครื่องบิน แล้วก็ทำการ ฟาร์ม นะ ระหว่างที่ผมฟาร์มผมก็ได้เหลือบไปเห็น หมู่บ้านคนป่า ซึ่งผมก็ไม่รอช้า ผมก็ได้รีบฟาร์ม และผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านคนป่าโดยเร็ว ระหว่างทางผมก็ได้เจอกับผ้าแล้วก็ ตีเสาที่คนป่าสร้างไว้ด้วย หลังจากนั้นผมก็จะได้ทำการสำรวจ ในกระท่อมของหมู่บ้านคนป่านะ ก็เจอน้ำมัน ผมก็ได้ทำการเก็บผ้า ไปด้วย หลังจากที่ผมเก็บของในกระท่อมเสร็จ ผมได้ไปเจอกับ โอ้ นี่เป็นผู้โดยสารของ เครื่องบินเรานี่นะ ได้มีรายชื่อติดอยู่ในใบรายการด้วยนะครับ มันช่างเป็นบรรยากาศอะไรที่น่ากลัวซะจริงๆเลย ไม่ได้ละ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นไอ้เหี้ย ไอ้ <laughs> ไม่มานี่ <laughs> ไม่เอาไม่เอาครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เราต้องเขาเรียกว่า เก็บเสบียงจัดสรรทรัพยากรก่อนนะ ไม่งั้นนี่เราจะอยู่ยากนะไปในภายภาคหน้าอุ้ย อืม เฮ้ยมีเงินร่วงมาด้วยท่านผู้ชม โอเคครับหลังจากนั้น ผมก็ได้ตัดสินใจออกเดินทาง ไปหาทำเลที่สร้างบ้าน ผมได้เดินทางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้ย ทะเลสีคราม หลังจากที่ผมดูนกชมทะเลเสร็จแล้วผมก็ได้เดินทางไปหาที่สร้างบ้านต่อ อืมโอเค เราต้องหาสถานที่สร้างบ้านสักที่หนึ่งแล้วนะ ระหว่างทางผมก็ได้เจอกับ
ไม่งั้นมันจะยากสำหรับเรานะ
ถ้ำแล้วก็ เขาเรียกว่า
นี่อาณาเขต ของพวกคนป่าแน่
เป็นสิ่งที่คนป่าได้สร้างไว้
ๆโอ้โห
บรรยากาศมันช่างชวนน่าขนลุกซะจริงๆโอ้โห ตอนนี้เราจะมาล่ากวางกันนะ บอกเลยว่าความแม่นนี้ระดับตำนานก็ยังเรียกพี่ นี่ไม่โดน
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ไอ้ อยู่นิ่ง เอออยู่นิ่งอย่างนั้นแหละดีมาก มาให้พี่ชำแหละซะดีๆหลังจากที่ผมได้ชำแหละเฮียเสร็จแล้ว ผมก็ได้เดินทางต่อและผ่านไปสักพักหนึ่งในความพยายามในการเดินทางของผมก็ได้สิ้นสุดลงที ผมเจอคน รู้สึกว่าเขาจะมาต้อนรับผมเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวผมก็เลยอยากไปถามเขาว่า พี่ครับ ลูกชายผมอยู่ไหนพี่ไอ้จ้อนอะพี่เห็นลูกชายผมไหมฮะพี่จะวิ่งหนีผมไปไหนอะฮะ พี่กลัวผมงั้นเหรอพี่วันนี้สิ ฮะ พี่พี่เป็นอะไรอะฮะทำไมพี่ต้องวิ่งหนีผมด้วยฮะ ไม่เข้าใจพี่เลยถ้าพี่ไม่ตอบผมผมจะจัดการพี่นะ ฮะ พี่จะมาตอบผมดีๆไหมหรือว่าจะตอบด้วยน้ำตาหึ อุ้ยอุ้ยมาเพิ่มสามคนแล้วไปดีกว่าอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้สักทีไหนเล่า โอ้โห มามา โอ้โหสี่ตัวมันอยู่ไม่ได้ เออมันบวกอะ เอ้ยเออมันบวก มันพร้อมบวกกับเราเหรอเราก็จะจัดให้มันแบบน้ำใจ ซ้ำไปหนึ่งทีมาสิ ตายยังตายยัง ตายแล้วมามีใครจะสู้กับฉันอีกไหม โอ้โหพวกแกนี่มันเออ มันดูเพื่อนเหรอ อือหือคานหลบจะคานหลบไปไหน โอเคครับหลังจากที่เราได้สู้กับคนป่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะชำแหละหัวมันเพื่อเอาไปประดับบ้าน
ดูดิเราจะได้เก็บความรู้ใหม่ๆไหม
โอเคครับหลังจากที่เราเก็บหัวคนป่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ทำการออกเดินทางต่อ ซึ่งเดินทางไปได้สักพักหนึ่งเราก็ได้เจอกับเจ็ดเรือยอชต์ว้าว ซึ่งสถานที่ตรงนั้น มีหลุมศพอยู่ด้วย แล้วก็จะมีรูปภาพ รูปภาพนี้ก็น่าจะเป็นเรือยอชต์จากฝั่งนู้นนะ นั่นไงใช่ด้วย แล้วก็ที่หลุมศพนี้ก็จะมี เทป เทปม้วนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับก่อนที่ผมจะไปเรือยอชต์ฝั่งนั้นผมก็ทำการฟาร์มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้ยฟันผิด ไม่เป็นไรไหนๆก็ได้ๆละ เอาเนื้อมันมาเลยแล้วกัน ตอนนี้เราต้อง ตามหาลูกเราด้วยนะ ในระหว่างที่เราจะตามหาลูกเราเนี่ยเราก็ต้องใช้ชีวิตในป่า ซึ่งเราไม่เหงาหรอกเรามีเพื่อนเพื่อนอยู่นะแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะ อืมแต่ก็ช่างเถอะ ถือว่าผู้คนที่นี่ต้อนรับฉันเป็นอย่างดีนะ ผู้คนในเกาะแห่งนี้เนี่ย มาทักทายด้วยการขู่ มันช่างน่าเศร้าใจจริงๆ เฮ้ยนี่มัน เจ็ดเรือยอชต์ อืมอันนี้มันคืออะไรนมกล่องเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอ้ยมาแล้ว นี่มันภาพถ่ายอะไรกันเนี่ย โอ้โห มันมีตัวสัตว์ประหลาดอะไรอยู่ด้วยก็ไม่รู้ตอนนี้เราเก็บก่อนโดก่อนโดของก่อน อ่า เราสามารถนอนที่นี่ได้ด้วยนะ ไปที่นี่มัน มีประตูให้เข้าด้วยนะครับท่านผู้ชม สงสัยว่า ในภายในอนาคตเนี่ยเราจะได้กลับมาหามันอีก เป็นอย่างแน่แท้ โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งเพื่อที่จะไปหาทำเลที่สร้างบ้านต่อ ระหว่างที่ผมกำลังเดินขึ้นทางชันแล้ว หันไปมองบรรยากาศรอบๆ บอกเลยว่า โอ้โห เป็นลานกว้างๆที่สวยงามมาก เฮ้ย อ้า นั่นมัน อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้มันแวบๆไปมันวิ่งผ่านไปแล้ว มันวิ่งแสกหน้าเราไปเมื่อกี้นี่เอง หลังจากที่คนป่าวิ่งผ่านเราไปแล้ว แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับเต็นท์ ซึ่งบอกเลยว่า วันนี้เราจะพักพิงที่นี่ก่อนนะเนี่ย อ๋อซึ่งก็มีหม้อแล้วก็เทปให้เก็บด้วยนะที่นี่ โอ้ยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สรุปจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ช่างมันเถอะครับ อย่างน้อยๆข้างในมันก็มีแผงวงจรไว้สำหรับทำระเบิดนะ ไหนๆก็ไหนๆละขอนอนตรงเต็นท์นี้ก่อนละกันนะ มาก่อนอื่นเราสร้างแคมป์ไฟก่อน เป็นแคมป์ไฟไม้ธรรมดาก่อนแล้วกันนะจ๊ะ อ่าจุดไฟก่อน เพื่อเพิ่มความสว่างไสวให้ตัวเรา หลังจากนั้นผมก็ได้ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป จนถึงเวลากลางคืน โอเค นอนดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการเอาชีวิตรอดในวันแรกของเรา ซึ่งบอกเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะเอาชีวิตรอดในป่าแห่งนี้ แต่ถึงยังไงเราก็ไม่เหงาหรอก เราก็ยังมีเพื่อนบ้านนะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผม สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ